ตัว Botulinum Toxin Type A นะครับไม่ใช่เป็นแค่การฉีดเพื่อเสริมสวยเท่านั้น หากแต่ถ้าเพื่อการรักษาอาการกล้ามเนื้อนะครับที่ผิดปกติสามารถฉีดได้ตั้งแต่ในวัยเด็กทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับแต่หากต้องการเพื่อลดริ้วรอยต่างๆ หรือปรับรูปหน้าเพื่อความสวยงามนะครับแนะนำว่าอายุ สิบเจ็ด ปีเป็นต้นไปนะครับและได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองด้วยนะครับสามารถที่จะเริ่มการฉีด Botulinum Toxin Type A ได้แล้วนะครับไม่ได้อันตรายเป็นอย่างใดนะครับ และต้องฉีดถึงอายุเมื่อไหร่นะครับ ในการศึกษาเนี่ยครับไม่ได้มีผลตายตัวว่าอายุเท่าไหร่เราถึงจะต้องหยุดฉีดนะครับ หากเราฉีดตัว Botulinum Toxin Type A แล้วนะครับ เราได้ผลการรักษาที่ดี เราสามารถที่จะฉีดได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นหมอยังย้ำอยู่เสมอนะครับว่าควรจะปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับ และใช้ของแท้ที่ผ่านอย.เท่านั้นครับผม